สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเข้มครับผมหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับวันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยมราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับนิสสันอัมเมลครับผมคันนี้นะครับเป็นปี2013ครับผม เครื่อง1.2 e ครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดรพิเศษไปเลยครับผีดาวครับออกลถศูนย์บาทไปเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับตัวรถนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับประหยัดน้ํามันมากครับผมเป็นเครื่อง1.2ครับรุ่น e ครับผมคันนี้นะครับสภาพเรียบร้อยครับผม สีสันสวยงามครับเงาช้ำๆไปเลยครับผมซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับพร้อมใช้งานได้เลยครับผมสภาพใหม่มากครับสวยงามลงตัวครับผมสีเงาชํำแน่นอนครับมาพร้อมกับยาง ดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมขับได้อีกยาวไกลเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อนะครับผมภายในเจ้าคันนี้นะครับคุณลูกค้าระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผมมาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับเกียร์ออโต้ครับผมคุณผู้หญิงคุ้ผู้ชายครับขับง่ายสะดวกสบายกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับเบาะหลังนะครับผมสภาพใหม่นะครับผมไม่ขาดไม่มีริ้วรอยเลยครับเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษาอย่างดีครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันนะครับผม โอเคครับท้ายรถนะครับคุณลูกค้าว้างมากครับผมใสอุปกรณ์สัมภาระได้เยอะกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญเลยนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยติดแก๊สครับผมและไม่เคยชนครับเดิมๆโรงงานเลยครับคันนี้ไม่ติดแก๊สไม่เคยชนและไม่มีน้ำท่วมครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชม้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องแเพาะขนาดไหนนะครับผมติดแล้ะครับทีเดียวชึ่งเดียวติดง่ายครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันชัดๆชัดๆเลยนะครับมีเครื่องติดอยู่นะครับคุณลูกค้าผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเท้ม1 0 0ยเปอรเซ็นต์คอนิมครับเครื่องแน่นปึ๊กครับผมเครื่องแห้งๆเลยครับไม่เยิมไม่ซึมเลยครับสวยงามครับคันนี้ และที่สาคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับเม็ดนักแผ่นเพดอยู่ครบครับผมหัวน็อตไ,ไม่เคยขยยขับเลยครับสวยงามครับคันนี้ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารรถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ราคาถูกราคาไม่แพงประหยัดน้ำมันมากครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมหากลองขับแล้วท่านไม่ประทับใจตรงไหนนะครับบอกผมได้เลยนะครับผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม